มาใช้ Alipay ขึ้นรถไฟฟ้าที่จีนให้ดูกัน ที่จีนเราสามารถใช้ Alipay ขึ้นรถไฟได้เลยโดยไม่ต้องไปที่ตู้ซื้อตั๋ว เราเพียงแค่กดที่ปุ่ม Transport แล้วกดที่ Metro มันจะมี QR code ขึ้นมา สังเกตด้วยนะด้านบนว่าถูกเมืองหรือเปล่า แล้วเราก็ใช้เจ้า QR code นี้ไปสแกนตรงประตูหนีบ เอ๊ะ มันเรียกประตูหนีบปะหรือเรียกว่าอะไรอะบอกที ถ้ายังไม่เคยเปิดบัตรรถไฟใต้ดินนะก็กดเปิดบัตรได้เลยตรงนี้ หรือย้อนกลับไปดูคลิปเก่าที่เคยทำไว้ก็ได้นะครับ เข้าสถานีมาก็ไม่ยากแล้วเราสามารถเดินไปคล้ายๆกับขึ้นรถไฟฟ้าที่ไทยนี่แหละ ถ้ากลัวหลงก็ลองใช้แผนที่อย่าง AMAP ที่เป็นแอปของคนจีนที่ใช้จริงๆ ซึ่งตอนนี้ใช้ภาษาอังกฤษได้แล้วด้วย
ตอนนี้ก็คืออยู่รถไฟใต้ดินจีนใหญ่มาก นี่ขนาดไม่ใช่สถานีที่ใหญ่มากขนาดนั้นนะ แค่เชื่อม2สถานีเอง
พอจะออกจากสถานีก็เข้าแอป Alipay แล้วกดที่ Metro เหมือนเดิมเลย จะมี QR code ออกมาเพื่อให้สแกนออกและจะคำนวณราคา
พอสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แบบนี้เลย ใช้ง่ายมาก เอาจริงๆ คือถ้าเกิดว่ามีบัตร Travel Card อย่าง YouTrip หรือ SCB Planet อะไรเงี้ย มันก็จะตัดที่บัตรไปเลย True Money ก็ได้ฮะ อันนี้ลองมาดูเนาะ แต่ว่าอันนี้เราตัดใน balance กันก็จะง่ายกว่า
เซฟคลิปนี้เก็บไว้ไปเที่ยวจีนคราวหน้าจะได้ลองใช้กัน